วันที่ 20 มิถุนายน 2555 นายนิรันดร์ วงศ์ธนาพัฒน์ ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้กล่าวว่าจากฝนที่ตกหนักในภาคเหนือและจังหวัดพิจิตรอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยง ต่อการถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแม่น้ำยมและพื้นที่ด้านเทือกเขาเพชรบูรณ์ทำให้แม่น้ำลำคลองต่างๆมีน้ำกักเก็บปริมาณค่อนข้างสูงหากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ต่อไปอีกพื้นที่เสี่ยงใกล้ทางน้ำไหลอาจจะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมได้รวดเร็วดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้สั่งระดมเครื่องจักรกลนำรถแบ็คโฮไปทำการขุดลอกคลอง เอาเศษวัชพืชวัสดุที่กีดขวางทางน้ำตามลำคลอง ต่างๆในจุดเสี่ยงน้ำท่วมใกล้ทางน้ำไหลหลายจุดออกจากลำคลองเพื่อให้การไหลระบายน้ำลงสู่แม่น้ำสายหลักได้ไหลระบายสะดวกรวดเร็วโดยวันนี้ได้นำรถแบ็คโฮจำนวน3คันร่วมกับชาวบ้านตำบลบางไผ่อำเภอบางมูนาคเร่งกำจัดวัชพืชนำเศษสิ่งวัสดุที่กีดขวางทางน้ำในลำคลองบางไผ่ออกจากลำคลองพร้อมทั้งขุดลอกคลองเปิดทางน้ำให้ลึกและกว้างกว่าเดิมซึ่งจะทำให้การไหลระบายน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ด้านอำเภอทับค้ออำเภอพานหินได้ไหลระบายลงสู่แม่น้ำน่านที่ประตูน้ำบ้านบางไผ่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่เกิดน้ำเอ่อล้นลำคลองท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนได้ ในระดับหนึ่งซึ่งตลอดริมลำคลองดังกล่าวเต็มไปด้วยวัชพืชและต้นกอไผ่ขนาดใหญ่กีดขวางทางน้ำระยะทางยาวกว่า 5 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังได้นำรถแบ็คโฮอีก2คันไปทำการขุดลอกคลองลายชโดตำบลสามง่ามอำเภอสามง่ามซึ่งคลองลายชโดจะรับน้ำจากด้านอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเข้ามาทางด้านตำบลกำแพงดินระบายลงสู่แม่น้ำยมที่ประตูน้ำบริเวณบ้านลายชโดตำบลสามง่ามอำเภอสามง่ามเพื่อให้การระบายน้ำดังกล่าวได้ไหลลงสู่แม่น้ำยมได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่ติดทางน้ำไหลน้ำท่วมซ้ำซากให้รอดพ้นจากน้ำท่วมในระยะนี้เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ติดทางน้ำไหลน้ำท่วมซ้ำซากให้รอดพ้นจากน้ำท่วมในระยะนี้ได้ในระดับหนึ่ง ชนพงษ์ พุ่มพึกถ่ายภาพคณกิจมัชฌิมาทีมข่าว Phichit Live News รายงาน
แล้วพี่เขาว่าให้ตัด ไม่มีตัด
กำลังตัดโค้งไง